คุณเคยสงสัยกันไหมเอ่ยว่าคนที่เป็นโรค Nymphomaniac หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือโรคที่มีความต้องการทางเพศสูงเนี่ย จริงๆแล้วเป็นยังไง และมันมีสิ่งใดที่ส่งผลต่อชีวิตของพวกเขาได้บ้าง เอาล่ะ ขอเชิญไปดำดิ่งสู่โลกของมนุษย์ที่มีความต้องการเปี่ยมล้น จนเธอคนนี้เนี่ยต้องยอมทำทุกวิถีทางเพื่อตอบสนองจิตใจของเธอเอง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปสปอยกันเลย เรื่องก็มีอยู่ว่า โจที่เป็นนางเอกของเรื่องเนี่ย เธอเป็นโรคมีความต้องการสูง เธอเริ่มเล่นอวัยวะเพศตัวเองตั้งแต่เด็กๆ เธอได้ลองเอาไปถูกับพื้นเองบ้าง กับเชือกในคาบวิชาพละบ้างเพื่อเพิ่มความฟิน และทำให้เธอเนี่ยอยากรู้กับน้องสาวของเธอมากขึ้น จนมีอยู่วันหนึ่ง เธอต้องไปหาเปิดหนังสือ หาข้อมูลเรียนรู้ถึงหนทางไปสู่สวรรค์ชั้นเจ็ด เยสเค เพิ่มเติมกันเลยทีเดียว เกรดสี่เพศศึกษายังว่าน้อยไป และพอเธอเริ่มโตขึ้นจนอายุสิบห้า เธอเริ่มอยากทดลองออกงานภาคสนามจริง เธอเลยได้ไปขอให้ผู้ชายที่ชื่อเจอโรมเนี่ยมาเสียบหนามเจ็ดยอดเข้าไปในคลังสมบัติของเธอที และเจอโรมก็ไม่รอช้าซะด้วย ของฟรีไม่ได้มีมาบ่อยๆ เขาก็ได้เริ่มลงมือโจมตีกำแพงหัวเมืองเหนืออ่าวไทยของเธอไปแปดทีค่ะ แปดทีมันฟังดูดีนะคะ ป้อมเธอแตกพังทลายราบคาบ เธอเจ็บจนครั้งแรกเนี่ยฝังใจ จนทำให้เธอคิดที่จะไม่มีกิจกรรมเข้าจังหวะอีกเลย แต่ไม่นานกลุ่มเพื่อนของเธอเองก็ได้ชวนเธอมาหาอะไรสนุกสนุกทำ นั่นก็คือพวกหล่อนจะขึ้นรถไฟขบวนหนึ่งกันไปโดยไม่มีตั๋วเลย และถ้าใครเนี่ยสามารถมีอะไรกับคนรถไฟได้มากที่สุด คนนั้นก็จะได้ของรางวัลที่เป็นช็อกโกแลตไป จ้าฟังไม่ผิดหรอกค่ะ ช็อกโกแลตนะคะ แม่ถ้าของรางวัลเป็นบ้านพร้อมที่ดิน ดิฉันคงจะไม่ติดใจอะไรเลย แต่ก็เอาเถอะค่ะ โจและเพื่อนไม่รอช้า รีบแยกย้ายกันไปล่าแต้ม เหมือนล่าแต้มบุญ ในช่วงแรกเพื่อนของโจดูจะทำคะแนนทิ้งห่างออกไปมากซะเหลือเกิน เขาได้สิบแต่ส่วนโจน่ะได้แค่หกเอง สักพักพวกนางๆก็ย้ายมานั่งฝั่งที่นั่งของโซน first class กัน แหม่ พวกหล่อนคิดจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ แต่ไม่นานคนตรวจตั๋วก็มา และก็เมื่อพบว่าพวกเธอไม่มีตั๋ว จึงจะได้แจ้งตำรวจแล้วก็ไล่พวกเธอลงจากรถไฟไป แต่นัก business หนุ่มคนหนึ่งก็ได้อาสาที่จะจ่ายเงินให้ เพราะเห็นแก่สาวๆนะยะ เพื่อนของโจก็เลยอยากจะตอบแทนด้วยการมีอะไรกับเขา ช่างเป็นคนที่น้ำใจงามจริงๆนะจ๊ะ แต่แล้วเธอเองก็ได้ถูกปฏิเสธไป เพื่อนเลยได้เข้ามาบอกกับโจว่า ถ้าโจเนี่ยทำให้ผู้ชายคนนี้ยอมมีอะไรกับเธอได้ เธอก็จะชนะในเกมนี้ไปเลย แต่นางเอกก็คือนางเอกอยู่วันยังค่ำเลยค่ะ โจก็ได้ทำสำเร็จและก็ได้รับช็อกโกแลตไป หลังจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้น้องสาวของเธออยากจะพุ่งกระซวบหนามเจ็ดยอดอยู่เสมอ เธอมีกิจกรรมกับคนไม่ซ้ำหน้าในแต่ละวัน ไม่หนำซ้ำ เธอและเพื่อนยังได้ร่วมกันก่อตั้งกลุ่มเพื่อล่าแต้มและมีกฎว่าห้ามมีความรัก และห้ามมีกิจกรรมกับคนเดิมซ้ำๆกัน เรียกได้ว่าต้องยกให้เป็นรางวัลสมาคมคนสุดโต่งแห่งปีเลยทีเดียว แต่ในเมื่อมนุษย์ย่อมมีความรู้สึก เพื่อนของเธอก็ได้แหกกฎที่ว่าเนี่ย แล้วก็ทำให้กลุ่มต้องปิดไป แต่โจก็ไม่ได้เปลี่ยนความคิดเลยแม้แต่น้อย เธอยังคงมุ่งมั่นที่จะไม่มีความรัก และก็ได้ไปสมัครงานในที่แห่งหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่มีคุณสมบัติอะไรที่เหมาะกับงานนี้เลย แต่ก็ดันได้รับเข้าทำงานในตำแหน่งเลขาซะอย่างนั้น ซึ่งหัวหน้าของเธอก็คือเจอโรม บุคคลที่เคยตีป้อมเธอแตกแหกไปแปดทีนั่นเอง แต่เขาก็ได้พาเธอไปเดินดูภายในบริษัท และระหว่างทางที่อยู่ในลิฟต์ เขาก็ได้พยายามขอเธอตีป้อมอีกสักรอบ แต่รอบนี้เจอโรมได้ถูกปฏิเสธไป เธออาจจะเลือกที่จะไม่มีกิจกรรมกับคนเดิมๆ หรืออาจเป็นเพราะเธอยังฝังใจกับความทรงจำครั้งแรกก็เป็นได้ แต่เธอก็ยังหว่านเสน่ห์ไปทั่ว และเปิดป้อมให้คนในบริษัทได้ตีแบบทั่วถึง ซึ่งแน่นอนว่าเจอโรมก็รับทราบเรื่องนี้ดีนะคะ แต่แล้วโจก็เกิดแพ้ให้กับหัวใจตัวเองในวันหนึ่ง เมื่อเขาเริ่มหลงรักเจอโรมเข้าแล้วจริงๆ จึงได้ตัดสินใจเขียนจดหมายเพื่อสารภาพรัก แต่เมื่อเธอได้เข้าไปเพื่อที่จะยื่นจดหมายนั้นให้กับเขา กลับพบว่าลุงของเจอโรมได้มาดูที่บริษัทแทน และบอกว่าเจอโรมเนี่ยได้ออกเดินทางไปเที่ยวรอบโลก และแต่งงานกับแฟนของเขาแล้ว ซึ่งคนคนนั้นก็คือคนที่สัมภาษณ์โจเข้าทำงานนั่นเอง สุดท้ายเธอก็ได้ถูกให้ออกจากบริษัท แต่ปากอ่าวเจ้ากรรมก็ไม่ได้หยุดยั้งแต่เพียงเท่านี้ เธอออกมาและทำกิจกรรมกระซวบหนามเจ็ดยอดกับคนไม่ซ้ำหน้าอีกครั้งนะคะ คราวนี้สับรางผู้ชายในแต่ละวันได้ไปถึงเกือบสิบคนเลยทีเดียว แต่แล้ววันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังเดินเล่นอยู่นั้น เธอก็ได้บังเอิญพบกับเจอโรม ในช่วงที่กำลังมีปัญหากับแฟนของเขาพอดี ตัณหาเข้าครอบงำ ครั้งแรกเป็นไงโจไม่เคยเข็ด และไปมีอะไรกันอีกแล้ว แต่จู่ๆความรู้สึกไร้อารมณ์ทางเพศของโจก็เกิดขึ้น ทุกครั้งที่มีอะไรกันเนี่ย เธอไม่เคยมีความตื่นเต้นถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหมือนที่เคย แต่ด้วยความรักเลยยอมที่จะอยู่ด้วยกันไป จนวันหนึ่งพวกเขาก็มีเบบีด้วยกัน เธอได้คิดที่จะทำยังไงนะ ให้น้องสาวของตัวเองกลับมามีไฟอีกครั้ง จนได้มาเจอเข้ากับสถานที่ของคนที่มีรสนิยมชอบความรุนแรง และอุปกรณ์ที่จะใช้กันก็มีมากมาย เช่น กุญแจมือ ซึ่งผู้ดูแลเคจะเป็นผู้ที่ทรมานกลุ่มคนที่มาใช้บริการ แต่ยังไงก็ตามกฎของเขาคือจะไม่เข้าไปตีป้อมของคนที่มาใช้บริการเด็ดขาด เมื่ออาการของโจเริ่มดีขึ้น เธอก็แอบหนีออกไปสถานที่แห่งนี้ทุกๆคืน ทางฝั่งของเจอโรมเองก็ต้องทำงานกลับมาบ้านดึกๆทุกวัน และนั่นก็ทำให้ลูกของพวกเขาต้องอยู่บ้านคนเดียว จนคืนหนึ่งเกือบจะเกิดอันตรายขึ้นกับลูก เมื่อลูกของพวกนางเนี่ยเกือบจะตกออกไปนอกระเบียง จนทำให้เจอโรมเนี่ยเริ่มที่จะหันมาคุยกับโจแบบจริงจัง เพื่อที่จะห้ามไม่ให้เธอออกไปไหนในเวลากลางคืนนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นเขากับลูกอีก แต่สุดท้ายความอยากเนี่ยก็เอาชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงแม้ว่าลูกของเธอจะร้องขอก็ตาม ไม่นานเจอโรมก็ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ด้วยตัวเอง เขาเลยตัดสินใจส่งลูกไปที่บ้านอุปถัมภ์เด็ก โจรู้ข้อมูลของลูกเพียงแค่เลขบัญชีที่จะใช้ฝากเงินเท่านั้น และก็ยังไม่พอ เธอยังกลับไปใช้บริการของเค พอทุกอย่างเริ่มจะดูเป็นปกติสุข ก็เรียกได้ว่าถ้าผู้ชายนกเขาขัน ผู้หญิงแบบโจ ก็พูดได้ว่านกฮูกพร้อมกระซวบออกล่าเหยื่อแล้ว ด้วยความเมามัน เธอกลับไปใช้น้องสาวของเธอกับคนไม่เลือกหน้าอีกแล้ว แต่ปรากฏว่าครั้งนี้เธอดันท้อง และเธอก็ต้องการที่จะเอาเด็กออก แต่พอดีว่าหมอเนี่ยแนะนำให้ไปพบกับจิตแพทย์ก่อน และด้วยความที่เธอก็ไม่ทราบว่าใครเป็นพ่อเด็ก เธอและตอบจิตแพทย์กลับไปด้วยอารมณ์โมโห จนทำให้จิตแพทย์เนี่ยไม่อนุญาตให้โจเอาเด็กออก เพราะด้วยอารมณ์แปรปรวนของโจเอง แต่ก็นั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งคุณแม่ลูกร้อยคนนี้ได้ เธอพยายามหาวิธีจัดการด้วยตัวเอง จนท้ายที่สุด เธอก็ไม่ท้องอีกเลย โจขยันทำงานไปพร้อมๆกับการขยันกระซวบหนามเจ็ดยอด นั่นมันทำให้หัวหน้าของบริษัทนี้ได้เรียกเธอเข้าไปคุย เพราะทุกคนที่นี่ต่างก็กลัวเธอ เป็นใครก็กลัวนะคะ เพราะแต่ละวันเนี่ยไม่ซ้ำหน้ากันจริงๆ เธอแล้วต้องไปหาจิตแพทย์ก่อน ไม่อย่างนั้นต่อให้เธอเนี่ยไปทำงานที่บริษัทไหนก็จะเกิดปัญหาเดิมไม่หยุด และสุดท้ายก็จะไม่มีใครกล้ารับเขาเข้าทำงานอีก จนในที่สุดเธอก็ได้ไปบำบัดกับกลุ่มคนที่มีความต้องการสูง จนเธอนั้นหายขาดจากโรคดังกล่าวไปเวลาสี่อาทิตย์ แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็กลับไปบอกกับทุกคนว่า เธอจะไม่รักษามันอีกแล้ว และเธอรู้สึกมีความสุขมากกับการเป็นโรคแบบนี้ ทุกอย่างที่เธอเคยทำมันสกปรก แต่เธอเนี่ยก็โคตรชอบทุกอย่างในความสกปรกนี้ แม่ ฉันเป็นคนที่ perfect ในด้านมืดซะเหลือเกิน และเธอก็ได้เข้าไปทำธุรกิจตามทวงหนี้แบบไม่ถูกกฎหมายกับคนกลุ่มหนึ่ง เพราะอยากได้เงินเยอะๆ และมีเวลาไปใช้น้องสาวของเธอได้อย่างคุ้มค่ากับคนอื่นๆ ซึ่งเธอก็ทำงานนี้ได้ดีซะด้วย จนที่ปรึกษางานเนี่ยได้บอกกับโจว่าเธอควรจะมีมือขวามาช่วยด้วยนะ เขาเลยได้แนะนำโจให้รู้จักกับพี เด็กผู้หญิงกำพร้าคนหนึ่ง และบอกด้วยว่าเธอต้องทำยังไง และโจก็ได้ทำตาม เธอทั้งไปเชียร์พีแข่งกีฬา อาสาพาไปทานข้าว หรือแม้กระทั่งให้มาพักอยู่ด้วยกัน จนในวันหนึ่ง ทั้งคู่ก็ได้มีกิจกรรมปะทะน้องสาวกันอีกหนึ่ง พีได้ถามตรงๆว่าทำไมต้องมาทำดีกับเธอ ซึ่งโจก็กล้าที่จะบอกความจริงออกไปตรงๆเช่นกัน แต่ปรากฏว่าพีนั้นอยากจะช่วยเหลือโจจริงๆซะงั้น และในที่สุดทั้งสองก็ได้ทำงานด้วยกัน จนมาวันหนึ่ง บ้านที่เธอต้องตามมาทวงหนี้ดันเป็นบ้านของเจอโรม เอาละสิ เธอเลยตัดสินใจให้พีและคนอื่นๆเนี่ยตามทวงหนี้เคสของเจอโรมให้แทน และพีก็ได้บอกว่าเจอโรมเนี่ยขอแบ่งชำระเป็นหกงวด และทุกครั้งที่พีตามไปทวงหนี้ที่บ้านเจอโรม พีเนี่ยกลับมาช้าเสมอเลย จนทำให้โจเนี่ยเริ่มสงสัยและได้ตามไปดู กลับพบว่าทั้งสองนั้นกระซวบกันและกันอย่างเมามัน เธอกลับมาบ้าน และได้หยิบปืนออกไปรอเจอโรมและพีที่ตรอกซอยแห่งหนึ่ง แต่เมื่อเธอจะกดยิง ลูกกระสุนปืนก็ดันไม่ออกซะอย่างนั้น อึ้งกิมกี่ เจอโรมก็เลยกระทืบโจคาซ่องติงแบบบัวไม่เหลือใหญ่ โดยที่พีก็ยืนมองดูอย่างนั้น อืม นี่มันอะไรกันครับเนี่ย และพวกเขาก็ได้ยืนกระซวบกันอยู่ตรงนั้น ดังเปราะไปแปดทีตามสโลแกน เจอโรมแปดทีเสมอ เพื่อเยาะเย้ยโจ โดยที่โจก็นอนแอ้งแม้งไม่เหลือสภาพและเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง พวกเขาทิ้งโจไว้ตรงนั้น จนอนิจจามีลุงคนหนึ่งได้เดินผ่านมาเห็นเขา และได้พาโจไปนอนพักอยู่ที่บ้าน โจได้เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ในชีวิตทั้งหมดให้ลุงฟัง และยังรู้สึกโชคดีที่ยังไม่ได้กลายเป็นฆาตกร ลุงเนี่ยเลยปล่อยให้โจนอนพักผ่อน แต่แล้วหนอนชาเขียวก็ไม่เคยฟังใครอยู่แล้ว ลุงแอบเข้ามาใหม่ และหวังจะแอมเธอ อยู่ๆเนี่ยก็อยากจะเป็นหมอฟันขึ้นมานั่นลุง แต่โจเอื้อมมือไปคว้าปืน และสุดท้ายเสียงปืนก็ดังขึ้นมาพร้อมกับภาพหนังที่ตัดจบไป สำหรับมุมมองของหนังเรื่องนี้ เราคิดว่าถ้าบังเอิญได้ประสบพบเจอกับประสบการณ์ที่โชกโชนต่างๆจากตัวเองแล้ว เราก็ควรที่จะดับและเรียนรู้มันได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่เอามันมาเป็นเชื้อไฟนำทางเพื่อปลิดชีวิตตัวเองเด้อ และใครมีความคิดเห็นแบบไหนก็แชร์กันเข้ามาได้เลย เนื้อหาหนังอาจจะดูรุนแรงไปบ้าง แต่สะท้อนด้านมืดในชีวิตมนุษย์ได้เป็นอย่างดี เยี่ยมนะคะ แนะนำว่าให้รีบไปหามาดูเลยสนุกแน่นอน แล้วพบกันสำหรับสปอยหนังเรื่องต่อไปไปไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากให้แอดสปอยหนังเรื่องไหนก็พิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ไปละจ้ะ